หัวข้อต่อมานะครับเป็น Smart Alarm กดเข้าไปแล้วก็จะเห็นหัวข้อต่างๆแบบนี้นะครับห้ามรบกวนก็ได้นะครับที่มันเด้งๆเด้งๆขึ้นมาแจ้งเตือนเมื่อมีคนเดินผ่านหน้ากล้องอะไรแบบนี้นะครับลองไปปรับใช้กันดูนะตั้งค่าเครือข่ายเราสามารถเปลี่ยนเครือข่ายได้ที่ฟังก์ชันนี้นะครับแบบนี้เลยพื้นที่เก็บข้อมูลนะครับแบบคลาวด์ที่เขามีให้ของทางแอปพลิเคชันเราสามารถซื้อเพื่อบันทึกข้อมูลนะครับสำรองไว้ได้นะครับเมื่อมีเหตุ SD card สูญหายหรือว่ากล้องถูกลักขโมยนะครับการตั้งค่าขั้นสูงเป็นเฉพาะบางรุ่นนะครับที่สามารถตั้งค่าได้นะครับตรงนี้ก็จะมีเป็นฟังก์ชัน Auto Track นะครับเป็นการหมุนตามคนระดับต่ำระดับกลางขั้นสูงนะครับลองไปปรับใช้กันดูนะครับถ้าเกิดมีเกี่ยวกับอุปกรณ์กดเข้ามาก็จะเป็นเห็นเป็น QR code แล้วก็เลขผลิตภัณฑ์นะครับเวอร์ชันต่างๆอยู่ในนี้เลยนะโหมดเครือข่ายเวลาของอุปกรณ์ก็จะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับเราสามารถเรียกคืนการตั้งค่าโรงงานได้นะครับที่เขาตั้งค่ามาให้แรกๆเลยนะครับที่เราซื้อกล้องมานะครับเป็นแบบนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับการตั้งค่าพื้นฐานต่างๆนะครับก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ